ความแตกต่างทางเพศ กระรอกตัวผู้และตัวเมีย มีความแตกต่างทางกายภาพบางประการ ที่ทำให้สามารถแยกแยะออกจากกันได้ วิธีหนึ่งในการบอกความแตกต่างคือ การดูหัวนมของกระรอกตัวผู้ กระรอกตัวผู้จะมีหัวนมหรือไม่ ความจริงก็คือ กระรอกทั้งตัวผู้และตัวเมียจะมีหัวนม แต่ตัวเมียจะมีหัวนมมากกว่าตัวผู้ กระรอกตัวเมียมีหัวนม สี่ถึงหก อัน ในขณะที่กระรอกตัวผู้จะมี สองถึงสี่ อัน อีกวิธีหนึ่งในการบอกความแตกต่างคือ การดูขนาดลำตัว กระรอกตัวผู้โตเต็มวัย มักจะมีขนาดใหญ่กว่าตัวเมีย โดยรวมแล้ว กระรอกเป็นสัตว์ที่น่าสนใจ ด้วยลักษณะทางกายภาพ และความสามารถในการรับรู้ที่ไม่เหมือนใคร การทำความเข้าใจกายวิภาคของกระรอก ช่วยให้เราเข้าใจพฤติกรรม และกลยุทธ์การเอาตัวรอดในป่าของกระรอกได้ ดูคลิปจบแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งหรืออยากให้เราทำเรื่องอะไร พูดคุยแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ